ศาลญี่ปุ่นสั่งบริษัทคืนเงิน สิบห้า บาท ที่หักจากคนขับรถไฟ ฐานทำรถไฟสายไป หนึ่ง นาที คดีนี้ก็ตัดสินแล้วนะครับ วันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย มาตามข่าวนี้กันนะฮะ เป็นเรื่องราวจากฝั่งประเทศญี่ปุ่นเกี่ยวกับเรื่องการทำงานในองค์การรถไฟของเขา มาดูว่ามันเป็นยังไง ข่าวนี้นะครับจากคมชัดลึกนะฮะ ได้ลงข่าวว่าศาลโอกายามะมีคำตัดสินเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้บริษัทรถไฟ JR West คืนเงินจำนวน ห้าสิบหก เยน หรือประมาณ สิบห้า บาท ที่หักจากคนขับรถไฟ ฐานทำให้รถไฟช้าไปหนึ่งนาที แต่ปะตกการเรียกร้องค่าชดเชยฐานทำร้ายจิตใจประมาณ สองจุดสอง ล้านเยน หรือราวๆ ห้าจุดแปด แสนบาท ห้าแสนแปดหมื่น บาทนั่นแหละฮะ โดยผู้พิพากษามีความเห็นว่า เวลาหนึ่งนาทีที่พนักงานใช้ไปกับการแก้ไขความผิดพลาดจากงานที่บริษัทมอบหมาย ถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่ ดังนั้นจึงต้องจ่ายค่าจ้างตามปกติ เนื่องจากพนักงานรู้ว่ามีความผิดพลาดและแก้ไขทันที การฟ้องร้องเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ในช่วงเปลี่ยนเวรเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คนขับรถไฟต้องขับรถไฟขบวนเปล่าไปยังโรงจอดสถานีโอกายามะ แต่เขาไปยืนผิดชานชาลาไปยืนรอผิดฝั่ง เป็นเหตุให้การเปลี่ยนเวรล่าช้าไปสองนาทีก็คือทำให้รถไฟออกจากสถานีช้าไปหนึ่งนาที และไปถึงโรงเก็บช้าไปหนึ่งนาที ด้วยเหตุนี้ JR West จึงหักค่าจ้างพนักงานในเดือนกรกฎาคม แปดสิบห้า เยน อ้างว่าไม่ได้ทำงานในช่วงสองนาทีนั้น ต่อมาพนักงานไปร้องกับสำนักงานตรวจสอบมาตรฐานแรงงานโอกายามะ JR West จึงลดเวลาล่าช้าลงเหลือหนึ่งนาทีตามคำแนะนำ การนั้นพนักงานยังเชื่อว่าไม่สมเหตุสมผลอยู่ดี โดยมองว่าความผิดพลาดเล็กน้อยที่เกิดขึ้นไม่ได้ส่งผลเสียหายต่อบริษัท ไม่กระทบกับตารางเดินรถ เพราะเป็นขบวนเปล่า จึงตัดสินใจยื่นฟ้องนายจ้างเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ้างว่าหนึ่งนาทีควรรวมอยู่ในชั่วโมงทำงานของเขา พร้อมเรียกร้องค่าชดเชย สี่สิบสาม เยนที่หักไปจากความล่าช้าหนึ่งนาที กับค่าล่วงเวลา สิบสาม เยน และค่าชดเชยฐานทำร้ายจิตใจอีก สองจุดสอง ล้านเยน ซึ่งศาลไม่รับฟังในข้อนี้ JR West พยายามทำความตกลงประนีประนอมนอกศาลแต่ไม่ประสบความสำเร็จ หลังทราบผลตัดสิน บริษัทระบุว่าน้อมรับและไม่มีแผนยื่นอุทธรณ์ ทั้งนี้ JR West มีระเบียบว่า ความผิดพลาดใดๆ ที่เป็นเหตุให้รถไฟล่าช้า ถือเป็นการไม่ทำงาน เมื่อไม่ทำงานก็ไม่จ่าย แต่บริษัทเปิดเผยว่ามีแผนจะแก้ไขระเบียบนี้ตั้งแต่ก่อนจะมีการฟ้องร้องแล้ว นี่ก็เป็นหนึ่งในการทำงานที่ตรงเป๊ะของญี่ปุ่นนะฮะ จากที่อ่านมาถือว่าเป๊ะมากๆหนึ่งนาที หันมาดูบ้านเรานะครับ รถไฟล่าช้าไม่ใช่ขบวนเปล่าด้วยนะฮะ ขบวนโดยสาร อย่าว่าหนึ่งนาทีเลยร้อยสองร้อยนาที เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมไปถ่ายรถไฟที่สถานีบางซื่อได้ยินประกาศจากพนักงานเจ้าหน้าที่ของรถไฟว่าขบวน แปดหก จะเข้ามาถึงสถานีบางซื่อเวลาประมาณเที่ยงนะฮะ ซึ่งจริงๆ แปดหก นี้น่าจะถึงเช้านะฮะ แปดเก้าโมงน่าจะถึงบางซื่อแล้ว แต่วันนั้นเลทไปยันเที่ยงเลย อันนี้ของของไทยนะของไทย วันนี้ Take Photo ก็มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะฮะ เป็นการทำงานของเขา ถ้าบ้านเราทำให้ตรงเวลาแล้วก็เข้มงวดได้ ก็คืออนาคตนั่นแหละฮะที่จะทำได้ก็คือมีรางคู่มีรถไฟอะไรเพิ่มมากมาย ตอนนั้นอาจจะเริ่มเข้มงวดดูดีขึ้นนะฮะสำหรับวันนี้ Take Photo ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมรับฟัง จบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ